สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LOVETAURANT นะคะวันนี้ค่ะมาซื้อวัตถุดิบนะคะที่ฟู้ดแลนด์อีกเช่นเคยเลยค่ะตอนนี้นะคะอยู่สาขาน้องใหม่ล่าสุดคุณผู้ชมที่พุทธมณฑลสาย 4 นะคะในโครงการเดอะบริโอนั่นเองค่ะและแผนกนี้แผนกที่ผมชอบมากๆเลย Butcher Choice ค่ะเป็นไส้กรอกสไตล์เยอรมันมีทั้งแฮมมีทั้งไส้กรอกมีซาลามี่มี Parma ham นะคะที่ทางฟู้ดแลนด์ทำเองค่ะไส้กรอกเยอรมันขนาดแท้ดั้งเดิมนี่ เอาเวียนนาค่ะรับครึ่งโล มีทั้งพิซซ่า meatloaf ด้วยมีแฮมด้วยเดี๋ยวเอาแฮมด้วยค่ะ รอไส้กรอกต่างๆของอ๋อมที่อ๋อมสั่งนะคะสั่งเยอะมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันดีกว่า Packaged Food นะคะ and Meat ค่ะคุณผู้ชม เลิศหนักดีตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบว่าหมูไก่เนื้อนะคะเขาจะแพ็คเป็นแบบสำเร็จไว้แล้วเพื่อความสะดวกและรวดเร็วอะค่ะ นี่คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นแบบพวกกุ้งหอยปูปลาสดๆเลยค่ะก็จะมีแบบติดป้ายแบบบางอันที่เขาบอกว่าราคาพิเศษ special นะคะสามารถดูได้นะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะฟู้ดแลนด์เปิดบริการแล้วนะคะสาขาน้องใหม่ล่าสุดค่ะที่พุทธมณฑลสาย 4 นะคะอยู่ในโครงการเดอะบริโอคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นดีๆนะคะตลอดเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวรออันนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอสั่งก่อนแล้วไปเจอที่ครัว LOVETAURANT นะคะแขกรับเชิญรออยู่ค่ะ มาที่บ้าน LOVETAURANT แล้วนะคะก็ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญสาวสวยค่ะน้องเบนซ์ปุณยาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เคยมาเลิฟลองแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่2 ก็ยังสวยเหมือนเดิมเล
ค่ะ ใช่ค่ะ ครั้งที่สองแล้วค่ะ โอ้โหแหมพี่อ๋อมก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะเอ้ยเป็น้ไงล่ะ
ย ไว <laughs> ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
<laughs> ตอนนี้นะคะก็มีโกแปดค่ะแล้วก็มีสะใภ้หัวแดงนะคะ
ค่ะ สะใภ้หัวแดง
ใช่ค่ะแล้วก็ลีลาวดีเพลิงค่ะ
อุ้ยตายแล้วเยอะมากเลยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเข้าครัวล่ะทำเก่งเปล่า
หนูถนัดกินมากกว่าค่ะแต่ว่าคือก็ช่วยแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลูกมือนิดหน่อย
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวพี่หอมจะทำเมนูพิเศษไม่ยากเลยสามารถเอาไปทำให้คุณแม่ทานได้ด้วย
อือหือ อืม เย
เนอะเอาไปทำแบ้บว่าเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบว่าดูเก๋นะอ๋อชื่อเมนูว่า
ดูเก๋ใช่ไหมพี่อ๋อมเออ
บะหมี่กรอบกุ้งพริกเผา
อ๋อเหรอคะ
ก็จะมีกุ้งอันนี้กุ้งมาจาก ที่บ้านคุณแฟนพี่อ๋อมเอง
เหรอแล้วยังไงแล้วคือเขาเรื่องลือ
เขา เลี้ยงกุ้ง
อ๋อเขาเลี้ยงกุ้งอ่ืม
ใช อันนี้แล้วก็บะหมี่เหลือง
ค่ะ
นะคะแล้วก็มี เห็ดฟางแล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีนะคะแล้วก็มีต้นหอมมะนาวอันนี้มะนาวก็จากสวนนะ
อืม
มะนาวไม่มีเม็ด
เดี๋ยวพี่คือบ้านพี่ทำทุกอย่างเลยใช่ปะ
น้องเบนนี่คือตอนแรกเริ่มเข้ามาก็คือดัชชี่เนาะ
ดัชชี่ค่ะดัชชี่
ที่สอง
ที่สองใช่ค่ะ
ทำไมถึงตอนแรกๆแบบว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของเราที่เราจะประกวดไหม
คือจริงๆแล้วตอนแรกๆอะค่ะก็คือตามเพื่อนมามากกว่า <laughs> ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบอ่ะไปไปไปเราไปด้วยกันไปลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปลองดู แต่เพื่อนไม่ได้
เออเพื่อนไม่ได้มันได้โดยที่แบบฟลุกๆอะพี่อ๋อมอืมที่แบบว่าเอ้ย
ฟุก มาพร้อมดวงอ่ะ
มาพร้อมดวงอะ
โอเคเดี๋ยวพี่เอากุ้งไปลวกก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ลวกประมาณ6ตัวได้นะคะ6ตัวค่ะ
ได้ค่ะหกตัวเลยนะคะ
สนใจแบบว่าตอนนี้มีแบบว่าทำพวกแบบเหมือนที่เขาทำกันไหมพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อของเบนทำรองเท้าค่ะ
อ๋อเหรอทำอะไรยังไง่แล้วขายที่ไหน
ใช ขายใน IG ค่ะ
รองเท้าอะไรคะ
รองเท้าบีวิลค่ะหนูเหมือนบางทีเราใส่ไปงานนะคะแล้วบางทีเราเมื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำเองเลยดีกว่าเออมาช่วยพี่ออมดีกว่า
อ๋อ สวยๆ มาตัวเองห่อแบบนี้นะ
พออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้พี่เริ่มแล้วนะคะเริ่มลุยแล้วเราไม่ต้องรอ
พริกเผานี่คือน้ำราดเหรอคะ
ใช่ค่ะน้ำราดเราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะตัวพริกเผาเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะติด
อุ้ยเดี๋ยวเมนูนี้เดี๋ยวหนูจะแบบหัดไปทำที่บ้าน
ใช่มันง่ายมากเลยนะพี่พูดเลย
แล้วถ้าหนูสั่งกุ้งพี่ใช่ไหมได้ไหม เดี๋ยวพี่ออมค่ะ
<laughs> เอาไปส่งฟรีเลย
ช่วยมาส่งให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูมาเอา
<laughs>
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้วถ้างั้นก็เดี๋ยวได้ทานแน่นอน <laughs> รึบ
ฟริป
แน่
แต่น้ำพริกเผาหอมจริงๆเลยค่ะ
หอมใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาแบบว่ามีน้ำขลุกขลิก หอมเลย เรียบร้อยปิดไฟเลยอันนี้เราพักไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวมาทอดกุ้งกัน
แล้วคือมันก็จะเกาะอ๋อมันจะเกาะกุ้งกุ้งเลย
ใช่ค่ะมันจะเกาะตัวกุ้งเลยเราไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปอะไรเขา ฉะนั้นแล้วนี่ก็เสร็จแล้วปิดไฟเลย ง่ายเปล่า
พี่ออมง่ายมาก เฮ้ย
เห็นไหมล่ะเสร็จแล้วง่ายดายสุดๆเอาไปทำให้คุณแม่ทานนะตัวเอง
ได้ค่ะกุ้งสั่งกุ้งเลยแล้วก็สั่งน้ำพริกเผาเลยก็นี่แหละ
<laughs> ไม่ขายให้ฟรี
<laughs> ที่บ้านเลยนะพี่
มาทัวร์ด้วยกันละกันมาทัวร์เดี๋ยวจะมีแบบว่าทัวร์พี่อ๋อมมีเสิร์ฟน้ำพริกน้ำเพิกด้วยเวลาแบบน้ำจงน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวนะคะพี่
ทำทัวร์ติดต่อได้
ค่ะไปทัวร์ที่ไหนบ้างคะพี่มีทัวร์อะไรมั่ง
ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงยุโรป ไปหมด
พี่
ใช่พูดเลยเป็นแอร์ไหมเป็นแอร์เป็นแอร์ไหม
คือทำกี่อย่าง เออเฮ้ยพี่ออกทำทุกอย่างจริงอะ
ทำทุกอย่างค่ะเดี๋ยวพี่จัดจานแล้วเราไปนั่งทานไปพูดคุยกันต่อดีกว่าเนาะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่น่าทานเนาะ
ค่ะอื มหิวเลยค่ะพี่
หิวเลยใช่ไหม
หิวเลยพี่อ๋อม
อันนี้ไปทอดเพิ่มมาให้มันฟูๆดูดีไหม
อื มค่ะ
ชิมดีกว่า
ได้ค่ะหนูชอบมากเลยค่ะตอนเนี้ยเรื่องชิมเนี่ย
เรื่องชิมใช่ไหมพี่มีม่ะนาวที่เมื่อกี้พี่บอกไว้ที่บอกมาจากสวนเนี่ยก็คือสามารถที่จะบีบเพิ่มได้นะลองชิมดูก่อน
ใช ค่ะ มะนาว มะนาวไร้เมล็ด
มะนาวไร้เมล็ด
นี่ อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย ง่ายด้วยนะตัวเองลองไปทำให้คุณแม่ทานนะที่บอกอ่ะ
อืมได้เลยค่ะอร่อยอ่ะ
กลับบ้านปุ๊บทำให้ทานเลย
ได้
ตอนนี้มีคนรู้ใจหรือยังคะ
โอ้พี่อ๋อมหนูก็แบบว่าโตแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มีบ้างอะไรบ้างค่ะก็มีคนคุยบ้าง
มีบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ครั้งก่อนมาไม่มีนะ
ครั้งก่อนเหรอคะ
มันเหมือนแบบ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนว่าเราก็โตขึ้นก็คุยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มี คนในวงการหรือนอกวงการเอ่ย
นอกวงการค่ะพี่
แสดงว่าเวลาแบบว่าใครเข้ามาเนี่ยเราจะชอบคนนอกวงการมากกว่าใช่ไหม
มากกว่าใช่ใช่มันเหมือนแบบว่าถ้าคนในวงการอ่ะมันเหมือนแบบมันคุมยากอ่ะอะไร
คุมยาก
เออใช่แบบว่าบางทีแบบเวลาเราอาจจะแบบไม่ตรงกันแบบไม่ตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าน้องเบนคือให้ความสำคัญกับเรื่องเวลา ใช่ไหม
อืมใช่บางทีแบบว่าบางทีเราก็ต้องแบบเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนาะบางทีเราทำงานเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
แล้วสเปคนะคะเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
โอ้เหมือนเดิมเลยค่ะ
<laughs>
เหมือนเดิมเลยชอบคนที่แบบว่ามีอายุไม่ใช่แบบว่าอู้แก
ไม่ได้แก่แต่อายุมากกว่าเรา
่ขนาดนั้นแต่ว่าอายุมากกว่าเราอะไรเงี้ยสามารถดูแลเราได้แล้วดูแบบว่าอบอุ่นอะไรเงี้ยเอาใจใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกสนานไหมหรือว่าเป็นคนชอบคนขรึมๆเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนสนุกเนาะ
อืมสนุกสนานดีกว่าค่ะเพราะว่าเป็นคนสนุกสนานไม่ชอบแบบว่าผู้ชายแบบขรึมมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงอะไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่อะแล้วก็เหมือนว่าลุยลุยเหมือนกับเราเพราะบางทีเบนเป็นคนที่แบบชอบลุยลุยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยช่วยเลือกไหมอะอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเป็น
ชุดนี้สวยไหมอ่ะ <laughs>
<laughs> หนักเลยทีเนี้ย
มี ไซส์ L ไหมอยากใส่ด้วย <laughs>
คือสรุปแล้วคือสรุปแล้วทำไปทำมาเอ๊ะอ๋อ
คือเป็น ไปเลือกเครื่องสำอาง
เราเป็นเพื่อนกัน อันนี้คือประสบการณ์จากเพื่อนนะที่เล่าให้ฟังอะค่ะ
หรอเพื่อนมีใช่ไหม
คือเพื่อนมีอะค่ะคือเพื่อนอารมณ์แบบประมาณว่าคือคบกันมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย ยังไง อืม อืม
คือวันนั้นอะฉันเหมือนจะล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว feel แบบว่าเขาแบบ
ถอยนิดนึง
คือเขาถอยนิดนึงแล้วก็กลัวคือไม่กล้าที่จะแตะคือเป็นแฟนกันมาค่ะพี่จับมือไม่เคยจับเลยเพื่อนหนูก็สืบสืบสืบแล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนเขาอีกคนนึงสรุปผู้ชายคนนั้นเป็น <laughs> ใช่
อืม เป็น ว่าใช่ <laughs> ว่าเป็น
โอเค
<laughs> ตัวเองชอบคน take care ไหม
ชอบค่ะชอบแบบชอบคน take care ด้วยแล้วก็เหมือนอารมณ์แบบเหมือนโรแมนติกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
โรแมนติก แล้วเราล่ะเราเป็นคนอย่างนั้นไหม
ไม่เลย
จบตรงนี้ <laughs>
<laughs> คือไม่เลยค่ะสมมุติว่าเขามาทำเราเนี่ยเราก็ยิ้มมีความสุขดีใจจังเลยโอ้ยมีคนแบบว่าให้ดอกไม้ด้วยมีคนให้ขนมอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่เราไปทำให้เขาอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบรู้สึกเขินๆอ่ะแล้วก็
วันวาเลนไท น์ อืม
เอ๊ะไม่จำเป็นมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบโอ้ยไม่เป็นไรเออไม่ค่อยค่ะ
<laughs> แสดงว่าไม่ค่อย แล้วเคยมีแบบเหตุการณ์ประทับใจอะไรที่แบบว่ามีใครมาเซอร์ไพรส์เราแล้วแบบโอ๊ยประทับใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์เนี้ยมีบ้างไหมคะ
เป็นเหมือนพวกแบบว่าวันเกิดอะไรเงี้ยแล้วได้ของอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าคือมันไม่ใช่แบบว่าเออมันไม่ใช่ได้แบบของธรรมดาใส่กล่องมาหลายๆชั้นดูเด็กเนาะดูเป็นเด็กว่า
วันเกิดอะไรเงี้ยเหรอ อืมอืม อืม อ๋อก็คือให้ลุ้นให้ลุ้น
ให้ลุ้นแกะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วไปเจออะไรเงี้ยเออก็เลยโอ้ยกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนาน
แล้วก็ไปเจอ ตื่นเต้น น่ารักขนาดนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวพี่ผมไปทำเมนูของหวานพิเศษมากกว่านี้สุดๆสุดๆเป็นเค้ก
สุดๆเหรอคะ อะไรอะพี่ออกอะไร อ่า
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นเค้กอะไรนะคะช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมนูของหวานวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะชื่อก็น่ารักเก๋ไก่นะคะชื่อว่า Green Tea Latte Cake ค่ะ Nescafe Dolce Gusto รส Green Tea Latte ที่มาพร้อมกับเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto รุ่น Mini Me ค่ะสะดวกรวดเร็วลงตัวกับเมนูของหวานของอ๋อมในวันนี้เลยค่ะรับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำ Green Tea Latte ก่อนละกันนะคะหยิบมา2แคปซูลแบบนี้ ดูที่ระดับน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะ3ขีดแล้วก็3ขีดเหมือนกันนะคะส่วนนี้จะเป็นแคปซูลนมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแคปซูลชาเขียวนะคะคุณผู้ชมนี่แคปซูลชาเขียวนะคะคัดสรรใบชาเขียวคุณภาพเยี่ยมอย่างพิถีพิถันเลยค่ะและนี่ก็เป็นแคปซูลนมค่ะซึ่งสร้างชั้นฟองนมเข้มข้นฟองนมเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นมากๆค่ะแถมยังคงสภาพรสชาติและกลิ่นใบชาไว้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะตัวแคปซูลนะคะก็มีหลากหลายแบบให้เลือกค่ะไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่ค่ะคาปูชิโน่ไอซ์มอคค่าเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ intenso นะคะ green tea latte แล้วก็ลาเต้เมคคิอาโต้ค่ะเริ่มทำเลยค่ะเปิดเครื่อง รอให้ไฟเขาเป็นสีเขียวนะคะคุณผู้ชม Nescafe Dolce Gusto นะคะมีวางจำหน่าย3รุ่นค่ะมีรุ่น Genio รุ่น Circolo แล้วก็สมาชิกน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะรุ่น Mini Me ค่ะดีไซน์ modern มากนอกจากนี้นะคะยังได้รับรางวัลการันตีจาก IF Design Award แถมน้ำหนักก็เบาเพียงแค่ 2.5 กิโลกรัมเท่านั้นเองกระทัดรัดวางมุมไหนของบ้านก็ได้ดูเก๋ไก๋ด้วยค่ะเลิศมากอันนี้ไฟเป็นสีเขียวแล้วนะคะถ้างั้นเดี๋ยวอ๋อมจะใส่แก้วลงไปก่อนเลยพร้อมกับเปิดขึ้นมาค่ะ ดึงออกมาแบบนี้เราจะใส่แคปซูลนมไปก่อนนะคะ3ขีดค่ะระดับน้ำ เลื่อนไปที่3ขีด1 2 3ดันไปที่ตัวสีแดงค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แคปซูลชาเขียวลงไป3ขีดเหมือนกันค่ะ เลื่อนไปที่สีแดง เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะ หอมมากๆที่เขาก็แบบว่าแยกชั้นให้เราแบบสวยงามมากๆแล้วก็ฟองนมนี่ก็เหมือนแบบยกร้านกาแฟคุณภาพระดับมืออาชีพมาไว้ที่บ้านคุณเลยทีเดียวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ green tea latte ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาทำเค้กกันดีกว่าค่ะ เค้กส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีนมสดนะคะน้ำตาลแป้งสาลี เนยผงฟู ไข่ไก่ ไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็ แยมบลูเบอรี่ค่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มทำเลยนะคะ แป้งสาลีเราจะใช้6ช้อนคุณผู้ชมส่วนน้ำตาลนะคะ5ค่ะ ใส่ผงฟูไป1ช้อนชา คนให้เข้ากัน แป้งพักไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเนยค่ะใส่ไป5ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่1ฟอง ค่ะแล้วก็ใส่กรีนทีลาเต้ค่ะ หมดเลย คนไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมจนแป้งเป็นเนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย เสร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะ เติมบลูเบอร์รี่ลงไปตรงกลางคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเราจะ warm ไฟบนนะคะที่ 180 องศานาน 10 นาทีค่ะ แต่ว่า warm ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไว้ที่ 20 นาทีคุณผู้ชม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำตัวซอสนะคะ มาราดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลย แต่ว่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto รุ่น Mini Me นะคะ ที่ทำให้การทำของหวานของอ๋อมวันนี้เนี่ยนะคะง่ายขึ้นสะดวกมาก ๆ เลย ขอบคุณนะคะ ไปพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูชื่อว่า Green Tea Latte Cake Green Tea Latte นะคะ เป็นของ Nescafe Dolce Gusto เลย เป็นเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่พี่ใช้นะคะ
อืม
เป็นรุ่น Mini Me ลองชิมดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ หืม
หืม
อร่อยอ่ะ
โอไหม โอปะ
โอ้
อืม
อร่อยเลยอ่ะอยากมารายการนี้อีกเรื่อยๆมีของกินอร่อยชอบ
<laughs> เชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า
มันเชื่อนะเพราะว่าเราจะเจอใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ที่เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ
อืม
มันเหมือนพรหมลิขิตอะค่ะ
เชื่อไหมว่ารักแรกพบมีจริง
โอ้อันนี้ก็เชื่อเหมือนกันอันนี้ก็เชื่ออีกแล้วจะเชื่อทุกอย่างเลยเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าเหมือนบางทีเราไปงานแต่งงานของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแล้วพอเดินมาอุ้ย
<laughs> เออ อืม อืม
เฮ้ยมันใช่อ่ะคนเนี้ยเอือน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนว่ามันก็มีนะ
อ ม อืม ค่ะ พี่ว่ามันกึ่งกึ่งปิ๊งด้วยเนาะเหมือนแบบปิ๊งแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
ปิ๊งด้วยใช่ ใช่ ค่ะ
ชอบแบบขาวไหมตี๋ไหมหรือว่าแบบเป็นคน
ข่าวมาขาวค่ะชอบขาวเออชอบขาวแล้วก็แบบสะอาดสะอ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ไม่ใช่แบบว่าขาวจนเป็นนะพี่ไม่ใช่นะแต่แบบว่าคือขาวแบบเออ
ชอบขาวใช่ไหม อืม <laughs> ฉีดกูต้าดูทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ใช่นะคือแบบว่าเออแบบเป็นคนสะอาดสะอ้านดีกว่าแต่งตัวสะอาดสะอ้านดูแลตัวเองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมดูแลตัวเองอืม เพราะว่าอย่างนั้นคนที่เขาดูแลตัวเองเขาก็จะดูแลเราได้ดีนะพี่ว่าอืม
ดีอืมใช่ไหมพี่อ๋อมใช่ไหมคะเออหนูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันในสิ่งแรกที่เรามองนะในสิ่งแรกที่เราแบบว่าเออมองเขาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอันนี้อืม
อืม อืม ค่ะ เออ แล้ว แล้วเวลาผู้ชายเดินมา น้องเบนมองอะไรอันดับหนึ่ง
เบนจะมองเกี่ยวกับการแต่งตัวก่อน
แบบดูภายนอกก่อนเลย
แบบดูภายนอกก่อนว่าเป็นยังไงก็ดูเกี่ยวกับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นยังไง
ของพี่นะ มองก้นก่อนเลย
ทำไม
<laughs>
ทำไมพี่ชอบเหรอถ้าก้นนอนเนี้ยเหรอ
ชอบผู้ชายมีก้น
เอาเหรอ
ใช่ไม่ชอบผู้ชายก้นแบนๆ
<laughs> มันน่าหยิกอ่ะ
<laughs> มันน่าหยิกจริงๆมันน่าตีจริงๆเลย <laughs>
ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอหยิกหน่อยนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงนะ แล้ว Love is ล่ะคะรักคืออะไรของน้องเบน
รักเหรอคะรักของเบนก็คือการแบบการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะการดูแลซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ถ้าเรามีส่วนเนี้ยทุกอย่างมันก็ไปรอดหมด
เนอะ
ทุกอย่างมันดำเนินไปรอดหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลเอาใจใส่ก็จบแล้วนะคำนี้เนาะ
ใช่ดูแลใจใส่ ดูแลใจใส่ใช่มันไม่ใช่เหมือนแบบว่าปีแรกโอ้โหหวานสีชมพูโอ้โลกสดใสไปหมด
สีพูเลย
พอเริ่มเข้าปีที่3เท่านั้นแหละเออแบบแย่อะไรอย่างเงี้ย
ไปหากินเองแล้วกัน <laughs> ไม่ว่าง
เออไปหากินเองไม่ว่างแล้วโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างไปแล้วกันอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ไปหากินเองแล้วกันเนี่ยไม่หิวเลยตอนนี้อย่างเงี้ยเนาะเบนเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบว่าให้มันแบบความรักมันประคับประคองไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะบางทีมันก็ต้องแบบ 50-50อะหนูว่าครึ่งๆแล้วก็เติมเต็มไปด้วยกันมันก็จะได้100%เต็มอะไรเงี้ย
นี่เหมือนคอยแบบว่าคอยดูแล take care เอาใจใส่
ใช
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
่ มาใส่ใจเรา
วันนี้เมนูเป็นไงบ้างเอ่ย
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
จริงนะ
ทั้งแบบของคาวของหวานอยากมาอีกค่ะ
มาอีกแน่นอน <laughs> ให้ฝากผลงานดีกว่านะคะว่ามีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมบ้าง
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะยังไงก็ติดตามด้วยนะคะเรื่องโก๊ะแปดนะคะแล้วก็สะใภ้หัวแดงค่ะแล้วก็ลีลาวดีเพลิงค่ะ
นี่ 3 เรื่องเลยนะคะรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนนี่
อืม <coughs>
แต่ละเรื่องนี่แตกต่าง character กันด้วย
ใช่ค่ะแตกต่างกันเลยค่ะ
นี่นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะน้องเบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto นะคะรุ่น Mini Me รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้เขามีวางจำหน่ายแล้วนะคะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะมีให้เลือก3สีด้วยนะคะสีแดงสีขาวแล้วก็สีเทาดำค่ะแล้วก็มีอีก2รุ่นด้วยนะแล้วก็จะมีรุ่น
อืม ค่ะ
Circolo แล้วก็รุ่น Genio ด้วยลองไปเลือกดูกันนะคะ
อืม
Nescafe Dolce Gusto ยกร้านกาแฟคุณภาพระดับมืออาชีพมาไว้ที่บ้านคุณค่ะวันนี้เวลายังไม่หมดค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันต่อในช่วง Love Along อร่อยนอกบ้านไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาแล้วค่ะในช่วง Love Along อร่อยนอกบ้านวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ร้านแบบสไตล์เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะร้านนี้ชื่อร้านว่า Tribeca Resto Bar นะคะอยู่ชั้น G อาคารนิฮอนมูระค่ะทองหล่อซอย 13 คุณผู้ชมร้านนี้นี่นะเขาล่ำลือกันมาว่าเป็นอาหารแบบว่ามีอาหารอเมริกันที่แบบดั้งเดิมที่อร่อยมากๆนะคะแล้วก็ขอบอกเลยว่าวัตถุดิบนะคะที่เขาใช้เนี่ยเขาก็เลือกสรรแต่คุณภาพดีๆทั้งนั้นคุณผู้ชมรับรองได้เลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปค่ะ
Sous le pont de Bercy.
อยู่ด้านในร้านแล้วโหชิลมากบรรยากาศแบบเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ มีโซน outdoor แล้วก็ข้างในด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะมาชิมเมนูอันแสนอร่อยนะคะ ก็ต้องมาพูดคุยนะคะ กับเจ้าของร้านก่อนดีกว่านะคะ คุณริชชี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณริชชี่ค่ะร้านนี้เปิดมาระยะเวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ครับ ประมาณ9เดือนแล้วครับ
บรรยากาศภายในร้านก่อนตกแต่งสไตล์ไหนล่ะคะ
จะเป็นแบบคลาสสิกแบบ American style นะครับสไตล์อาหารนี่คือส่วนมากก็จะเป็นอาหารอเมริกันครับ
แนะนำเมนูดีกว่าว่าวันนี้มีเมนูอะไรมาให้ชิมบ้างเอ่ย
ได้ครับ ครับอันแรกนี่คือเป็น truffle mac and cheese ball นะครับอันนี้เป็น Benedict ของเรานะครับคือเราเสิร์ฟกับแพนเค้กแล้วก็มีหมูสามชั้นที่มันจะ cook ไว้ประมาณ10กว่าชั่วโมงครับ
10
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นแบบคลาสสิก Southern American อเมริกาใต้นะครับ เขาจะทานแบบนี้เป็น
ค่ะ
biscuit sandwich Italian soda ครับ อันนี้คือเป็น rose อันนี้เป็น green tea mint นะครับ
ชิมค่ะคุณผู้ชม
Paris coule un fleuve joyeux. Il endort dans
ใครที่ชอบชีสเหมือนอ่อมนะ
ใช่
คือจะรู้เลยว่าอันนี้คือแบบว่าใส่แบบเต็มที่มันลงตัวกับมักกะโรนีด้วยแพนเค้กมีรสชาติของหวานนิดๆบวกกับตัวหมูสามชั้นน่ะจะออกเค็มๆมันๆน่ะ
ครับ
เมนูนี้มาถึงเมนูที่ผมรอคอยแล้วคุณผู้ชมเป็นแบบไฮไลท์เลย รสชาติหอมมันหมูนี่ก็หมักมาเป็นอย่างดีเลยเนาะ ชื่นใจมากเลยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมีของหวานด้วย
ของหวานด้วยครับ ใช่ครับ
นี่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเก็บท้องรอ
ได้ครับ
<laughs> ค่ะของหวานค่ะ นี่คุณผู้ชมมาแล้วนะคะเมนูของหวานนะคะชื่อว่า
คุกกี้
สคุกกี้
เป็น cookie dough ครับ ข้างในจะเป็นช็อกโกแลต เป็น dark chocolate นะครับ
อ๋อเป็น dark เลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ด้านบนเป็นไอศครีมวานิลลา
ขมนิดๆหวานหน่อยๆก็จะได้อารมณ์คนที่ชื่นชอบช็อกโกแลต
ใช่ครับ ครับ
งั้นให้คุณลิชชี่นะคะฝากร้านดีกว่า
ร้านเราเปิด 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับทุกวัน โปรโมชั่นก็เรามีแบบ set lunch ครับ เริ่มตั้งแต่ 11 โมง
11 โมง
ถึงบ่าย3โมงครับ
อ๋อตอนนี้ยังทันคุณผู้ชมดูรายการจบปุ๊บนะคะแวะมาทานได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับครับ <laughs> ครับ
คุณริชชี่มากๆเลยนะคะที่แนะนำเมนูอันแสนอร่อยรับรองเลยว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันอีก
ครับ ครับแน่นอนครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะในรายการ Love ทดลองทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนวันนี้อ๋อมและคุณริชชี่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ Nescafe Dolce Gusto SKJ Travel
ขอโทษนะคะนี่เราสัมภาษณ์เป็นสัมภาษณ์แล้วกันแล้ว
เล่นละคร นี่ไงเราเล่นละครด้วย
ละครกี่เรื่องคะ
ละคร
พี่นับอย่างนี้หนูไปแล้วดีกว่า <laughs> ละครกี่เรื่องคะพี่
ที่จบไปก่อนหน้านี้ก็จะมี
ค่ะ
อีสานไงของตัว part พี่อ๋อมจบไปแล้ว
อ๋ออีสาอีสา อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มี อย่าลืมฉันนี่ไงมาแล้ว
อื ม